เกษตรกรก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศนะครับ เช้าวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2568 ราคาวัวช่วงนี้อ่อนมากครับ ซบเซานะครับ ปีนี้ซบเซามาก ซบเซายาวนานเศรษฐกิจโลกแย่ <coughs> เศรษฐกิจโลกนะครับผันผวนนะครับ โรคระบาดถล่มอีก เจอพิษสงครามอีกนะครับ เจอพิษสงครามชายแดนอีก ราคา วัวไซส์เล็กก็ คงที่เหมือนเดิมนะครับ ราคาเดิมเพดานเดิมนะครับ เหวี่ยงอยู่ใน115บวก120ก็เหวี่ยงอยู่นะครับ ไซส์อนุบาล นะครับไซส์อนุบาลลูกแยกแม่เด็กๆนะครับ 2,000 3,000 4,000 นะครับ115บวก120ก็ 4,000 5,000 6,000 7,000 นะครับ ไซส์125บวก110 130 135สาวน้อยรอเลี้ยงนะครับ ราคาก็ยิ่งขายยากนะช่วงนี้ขายยากยากสุดๆ เลิกกิจการไปหลายคนนะครับ เลิกกิจการไปหลายท่านนะครับ ไปต่อไม่ไหวแล้ว รอยเลี้ยงนะครับ ไปต่อยากมากนะครับช่วงนี้นะครับ <coughs> ราคาก็เริ่มต้น 7,000 8,000 9,000 นะครับ สาวน้อยรอยเลี้ยงก็เปิดที่สนามก็ 10,000 12,000 นะครับ 11,000 12,000 นะครับ บางคนก็เทขายทิ้งก็ 8,000 9,000 ก็มีนะ สาวน้อยสวยๆสูง135นะครับขาย โละ <laughs> ล้างสต็อกเพื่อปิดกิจการ ใครไปต่อไหวก็ไปครับ ใครไปต่อไม่ไหวก็เปลี่ยนไปทำอาชีพอื่น ไปไม่ไหวจริงๆครับช่วงนี้ครับ พ่อค้าแม่ค้าหายหน้าหายตาไปเยอะมากนะครับเยอะมากคนที่ยังพอไปต่อได้ก็ไปคนที่ได้กำไร คนที่ใส่ทองเส้นใหญ่ขึ้นก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีมีนะ ธุรกิจมันก็มีคนได้กำไรขาดทุนครับ มีคนขาดทุนหนักถึงขั้นต้องเลิกกิจการไปก็มีนะ คนที่ใส่ทองเส้นใหญ่ขึ้นก็มีนะครับ นะครับ คนที่ใส่ทองเส้นใหญ่แล้วก็ไม่ได้ใส่แล้วก็มีเหมือนกันนะครับ โคมแม่ลูกก็ราคาเดิมนะครับ โคมแม่ลูกเริ่มต้นหมื่นนะครับ 7,000 ก็มี <laughs> วัวไทยนะครับ ช่วงนี้นะ 7,000 6,000 7,000 นะครับ วัวไทยนะ โคมแม่ลูกนะครับ โคมแม่ลูก 6-7 พันนะครับ มี ครับแย่มากช่วงนี้ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว โคมใหญ่ๆก็อยู่ประมาณ 20,000 นะครับ แม่สูง 145 บวก 150 นะแม่ลูก 20,000 นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ แม่แยกลูกก็หมื่น สูง 150 160 ก็หมื่นบาท หมื่นไปปลายๆนะครับ หมื่นไปปลายๆขายเป็นรอยเนื้อเลย รอยเลี้ยงกับรอยเนื้อก็ราคาเท่ากันแล้วครับ เบียดกันแยกไม่ออก เบียดกันมากแยกไม่ออกเลยครับตอนนี้ บางทีดูยังหลงราคาเลยนะครับ วัวไซส์ใหญ่สุดนะครับ ล่าสุดไซส์ 30,000 40,000 ได้ขาย 27,000 ครับเมื่อวานนี้ราคาเพดานสูงสุดของวัวเนื้อตัวเมีย แม่หมันใหญ่ๆ สูง 150 160 นะครับ 27,000 นะครับ ได้ขายราคาสูงสุดนะครับ ตัวผู้ก็ 30,000 นะครับ ตัวผู้สูง 150 นะครับ 150 160 นะครับ ตัวใหญ่ๆก็ 30,000 นิดๆครับ ช่วงนี้เจ็บจริงๆนะครับ รอยเนื้อรอยใหญ่เจ็บมากช่วงนี้นะครับ